พูดในแง่ดีก็ต้องพูดว่าไอ้บาปเนี่ยเอามันมีไว้สอนมนุษย์ ให้ฉลาด มนุษย์โง่ด้วยสติปัญญาที่ควบคุมไว้ไม่ได้ที่บาปก็มาช่วยสอนให้มนุษย์ฉลาด เคยรู้จักมีสติปัญญาที่ถูกต้อง ตามความมุ่งหมายของสิ่งที่เรียกว่า สติปัญญา นั่นบาปเกิดขึ้น มันก็กัดเอามันก็เผาเอามันก็แทงเอามันก็ทำอันตรายเอา เป็นการสอนมนุษย์ให้รู้จักว่าบาปนี่เป็นอย่างไร มนุษย์ก็จะได้ความเข้าใจที่ถูกต้อง สติปัญญามันจะไม่เฟ้อ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังหวังไม่ได้ แม้ว่าโลกนี้กำลังประกอบไปด้วยความทุกข์ยากลำบากมีวิกฤตการณ์ มนุษย์ก็ยังไม่สำนึก จึงถือว่าบาปยังสอนไม่พอ คงจะสักวันหนึ่งที่บาปมันจะสอนมนุษย์ได้พอแล้วมนุษย์ก็จะ เปลี่ยนความคิดความเห็น ไม่ปล่อยตน เป็นเหยื่อของบาปอีกต่อไป ถ้าจะดูให้ดีกว่านั้นอีกสำหรับคนที่มีปัญญา กว่าธรรมดาก็ควรจะเห็นว่าไอ้บาปนี่มันเป็นเครื่องสอบไล่มนุษย์ ให้ถือว่าความยากลำบากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายนี่เป็นเครื่องสอบไล่มนุษย์ ถ้ามนุษย์สอบได้ ผ่านไปได้ก็ดีกว่าเดิม นี่บาปเข้ามาสอบไล่มนุษย์ถ้ามนุษย์เอาชนะได้ผ่านไปได้มนุษย์ก็ดีกว่าเดิม จนกว่าจะหมดบาป จะได้เป็นพระอรหันต์เพราะว่าอยู่เหนือบาป หรือหมดบาป ถ้ามองกันอย่างนี้ก็ต้องถือว่าบาปเนี่ยมันมาให้บุญ มันมาให้บุญ เมื่อมันได้ประสบกันกับบาปเพียงพอแล้วมันก็คิดไปในทางที่ตรงกันข้าม คนก็เปลี่ยนเป็นทำให้ถูกต้อง แล้วก็ได้บุญ ก่อนหน้านี้มันยังโง่แล้วมันไม่ยอม เปลี่ยน คือไม่ยอมเชื่อคำสั่งสอนที่เขามีไว้ให้แล้ว ว่าอย่าไปทำเข้านั่นมันบาป แล้วก็ไปทำเข้า แล้วก็บาปแล้วก็มีความทุกข์ ถึงที่สุดเข้าก็ยอมเปลี่ยน นี่เรียกว่า เป็นความกรุณาปราณี ของสิ่งที่เรียกว่าบาป แก้ไขมนุษย์ให้มันดีขึ้น ผู้ใด ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เรียกว่าบาปในลักษณะอย่างนี้แล้วไม่เท่าไรบาปมันก็จะหมดไป ทีนี้ถ้าจะถามว่า มันจะทำได้โดยวิธีใด มันก็กลับไปหา เรื่องเดิม คือไม่เป็นทาสของอายตนะ ศึกษาเรื่องอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ให้ดีๆ ให้รู้จัก ตามที่เป็นจริง ว่ามันเป็นสิ่งที่ เอาเราลงเป็นทาสอยู่บ่อยๆแล้วก็ไม่รู้สึกตัว ศึกษาให้รู้จัก ไอ้อายตนะทั้งหกนี่ให้ดีๆคำว่าดีในที่นี้คือถึงขนาดที่จะไม่หลงไปเป็นทาสของมัน เรื่องอายตนะหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือเรื่องแรก เรื่องตั้งต้น ที่จะศึกษาพระพุทธศาสนาให้รู้จริง ใครเคยคิดอย่างนี้บ้าง อาตมาก็เคยโง่เขลามาเป็นสิบสิบปี เพราะว่าเขาสอนว่าไอ้เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่มันเป็นเรื่องชั้นสูงสุดชั้นปรมัตถ์ชั้น ที่ทำอะไรก็ไม่รู้ไว้เรียนกันตอนหลังๆพูดอย่างนี้มันโง่มาก เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคือกขอกาที่ต้องเรียนก่อนอื่นทั้งหมด ในการศึกษาพระพุทธศาสนา อะไรอะไรมันตั้งต้นที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งนั้น จึงเป็นเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาเป็นทุกข์ขึ้นมา ชนะมันได้ก็เป็นเรื่องของนิพพาน ถ้าไม่รู้แจ้งไปตั้งแต่ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเป็นเรื่องเดาทั้งนั้น เป็นเรื่องคาดคะเนเรื่องเดาเรื่องว่าตามๆกันไปเป็นศรัทธาอย่างงมงาย ขออภัยที่ว่าจะต้องขอพูดว่า โดยมากเนี่ยเขาพูดกัน ว่าให้ตั้งต้น เรื่อง ตั้งต้นพระพุทธศาสนาโดยเรื่องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างนี้มันก็ถูก แต่แล้วมันก็เป็นพิธีรีตองซะโดยมากไม่รู้ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คืออะไรและทำไมกัน ไอ้เรื่องที่ถูกต้องมันต้องรู้จักตัวความทุกข์ แล้วหวังไอ้ที่พึ่งที่จะดับทุกข์มันจึงจะเลี้ยวหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าเราไม่มีความทุกข์ก็ไม่รู้จะเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปทำไม เราต้องรู้จักความทุกข์ ถ้าเราไม่รู้จักตาหูจมูกลิ้นกายใจเราไม่อาจจะรู้จักความทุกข์ได้ เพราะความทุกข์นี้มันเกิดมาจากอะไร มันเกิดมาจากการทำผิดเกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อสัมผัสกันเข้ากับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นี่คือกขกกาที่จะสอนลูกเด็กๆของเราให้รู้ไปเสียตั้งแต่ชั้นอนุบาล ว่าตาเห็นรูป รู้แจ้งทางตาแล้วระวังให้ดีตอนนี้ถ้าโง่แล้วก็จะวินาศถ้าฉลาดแล้วก็จะเอาตัวรอดได้ ถ้าโง่มันก็เกิดความอยากความต้องการชนิดที่จะเป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่โง่มันก็เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็ทำไปอย่างถูกต้องก็ไม่เกิดความทุกข์ ใครเคยคิดอย่างนี้กันบ้าง ว่าสิ่งแรกที่จะสอนในธรรมะหรือศาสนาให้แก่ลูกเด็กๆนั่นนะคือสอนให้เขารู้จักตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้เห็นชัดเจนโดยไม่ต้องเชื่อคนอื่น ว่ามันเกิดความคิดขึ้นมาอย่างนี้อย่างนี้แล้วเป็นทุกข์ไปทางหนึ่ง แล้วถ้ามันเกิดความคิดในทางตรงกันข้ามอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ไม่เกิดความทุกข์ ก็ได้ความรู้ความเฉลียวฉลาด เกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นต่อไป ทีนี้เขาก็จะรู้เรื่องความทุกข์ รู้จักเรื่องป้องกันไม่ให้เกิดความทุกข์ แล้วถามว่านี่สติปัญญาของใคร บอกว่าของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของฉัน นี่คือถูกต้องอย่างยิ่ง ธรรมเนียมโบราณที่อาตมาเคยประสบมาตั้งแต่เด็กเล็กๆเนี่ยเขาไหว้คนแก่ ถ้าคนแก่จะพูดว่าไหว้พระนะลูกนะ ไหว้พระนะลูกนะ อย่างนี้เสมอไป คนแก่นั้นเขาเป็นคนซื่อตรง เขาไม่โกงพระพุทธเจ้า สติปัญญานี่มันของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของคนแก่ คนแก่เขาไม่กล้าคดโกงหรือยักยอก อะไรๆของพระพุทธเจ้ามาเป็นของตัว พอใครไหว้เขาเขาก็ไหว้เขาก็ว่าไหว้พระนะลูกนะทั้งนั้นแหละ หรือเขาจะหมายความว่าในตัวเขานั้นมันมีพระ อยู่บ้าง คือมีความรู้อะไรเหมือนพระพุทธเจ้าบ้างละกิเลสละความทุกข์ได้เหมือนพระพุทธเจ้า บ้างอยู่ในตัวเขา คือเขามี ส่วนที่มันดีหรือเป็นบุญบ้าง เพราะเขารู้เรื่องบาปแล้วก็ละ มันเสีย